โอเคผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผม SK Slot นั่นเองนะครับนะก็โอเคครับผมมือทุนหาลอยเครดิตนะครับผม เกมอาแปะเหมือนเดิมนะครับผมไม่เปลี่ยนแปลงไปทุกคนเบสหาบัตรนะครับผมลองเบิ่งพี่น้อง ว่ามันจะเข้าดีหรือเปล่านะครับผมอุ้ยแปะนอนมาสวยอืม โอ้โหเอาดิ โบบะอืมโบบะสวยๆพี่น้องนะครับผมเขาแล้วยังไงเอ้ยปลามาสวย เจมาอืม เบ็ดสิบบาทพี่น้องนะครับผมได้มาที่สามสิบหกบาทนะครับผมไป ย่ำต่อเลยนะ ลองเบิ่งเรื่อยๆพี่น้อง โอเคสวย สวยมะ เดี๋ยวไปยักเบ็ดหาบาทดีกว่านะครับผม ไปเบ็ดสูงมันอันตราย เรื่อยๆนะครับผม ลองเบิ่งพี่น้องแปะนอนสิลงบ่สิลงตัวอีกบ่ เจไปสวยเออยังไงแหละยังไงคิว อืม ทำไมมาเปิดเคมเออเคมั่งสิละสวย สิบไปตัวงามๆพี่น้องเอมาอืม เสา อุ้ย ชิงสวยอืมยังงั้นแหละครับผมโอ้โห งามๆพี่น้องสิบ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  สิบกว่าบาทนะครับผมติดอ่างนะบัดเนี่ย ชิงมาบอลงช่องแรกนะครับผม มันต้องย้ำไปเรื่อยๆสวย ป่ามะถุงแดงอู้ยถุงแดงนะครับผม ชิงก็ไม่ได้ถุงแดงก็ไม่ได้กินนะครับผมนะ อุ้ย เอาโอ้โห scatter ขาดแค่หนึ่งตัว อุ้ยเคไปสวย อุ้ยแปนวันนะครับผมอุ้ย มาในเครื่องเดียวพี่น้องนะครับผม มันค่าตะนอนอยู่นะอันนี้เขาเรียกว่าแปนนอนจริงๆนะครับผม อือชิง เบ็ดห้าบาทซื้ออะไรล่ะ เบ็ดห้าบาทน่าจะซื้อที่ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมพี่น้องไปเดี๋ยวลองเบิ่งกันละกันนะครับผมว่ามันจะได้หรือเปล่านะพี่น้องนะซื้อแค่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ลองจัดเบิ่งละกัน โอเค เหรียญมาไม่เคยเหรียญแปะเลยนะนานๆเหรียญเทียนะครับผม อู้ย หลุมดำ สวย เอมา อืมอุ้ย ไปนอนมาต่อพี่น้องนะครับผมสวย อย่างนั้นล่ะครับผม ได้เจ็ดสิบสามบาทหายรีบเลย มา อุ้ยป่าท้องมาสวย เอ้ยยังงั้นแหละยังงั้นแหละ ยังไงแปะเปิดมาสวยๆยังไงตัวยังไงต่อล่ะครับผม ก็เข้าดี โอเคสวย งานเสื้อเลยนะสองร้อยห้าสิบบาท ขาดอีกจักบาทวะเกือบห้าสิบบาทอะ ค่อยจะได้ซื้อนะครับผมโอ้หัวหัวยังโตมาอืมสวยจังสันละเอาดิ อย่างนั้นแหละสวยๆอ่า scatter ผมยังไงฟรีเกมเขาหรือเปล่ายังไงครับผม ยังไงโอ้โห เอาดิเอาดิ โอเคพี่น้องครับผม scatter เขาฟรีนะครับผมสวย bet สิบบาทก็ซ้ำซื้อห้าร้อยแล้วครับผมฮ่าฮ่ากลับมาดี ลองบ่ อ่ะลองเบิ้งครับผมลองหมุนเบิ้ง โอเค มาไอ้คูณสิบไปพี่น้อง ไปพอนะครับผม บ่หมุนบ่ได้กินกูหรอก มา เงียบ อันนี้เขาในจีทีคูณสิบนะครับผมนะได้ยี่สิบแปดแปดฟรีเกมนะครับผมโอเคสวยเปิดภูมาเนาะอืมสิบนี่เปิดสิบมาทำไมล่ะ โอ้โหก็ได้สิบหกบาท เคมาสวยยังไงแหละ เออจังสันครับผมหัวหน้าสวยอือเก๋มาอีก <laughs> เอาดิเอาดิชิงชิงมาชิงโอ้โหคือได้ไว้ไม่กินได้ไว้มาก็ไม่ได้กินนะครับผมนะ น่าสิเบิร์เลยพี่น้อง อุ้ยเคไปสวย อย่างนั้นล่ะครับผมคิว อืมฟรีบ่บ่ได้ฟรีในฟรีนะ scatter มันมา scatter สามตัว โอเคพี่น้องนะครับผมได้มาที่สองร้อยห้าสิบห้าบาทนั่นเองนะครับผมก็ฟรีเกมเข้าเองนะครับผมนะ ก็เดี๋ยว ไปต่อนะครับผม สวย เรื่อยๆพี่น้องนะครับผม ถือว่าโอเคนะ ชิงไปสวย ไม่ใช่โหเขมาอืมเปิดไม้มาพี่น้อง ถุงแดงปะเนี่ย ถุงแดงละปะเนี่ยสวย เบ็ดห้าบาทได้มาเก้าบาท คือบ่ โอเค เอาดิมาพี่น้องลองซื้อฟรีเกมตัวนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวลองหมุนเบิ้งนะครับผม อันนี้ก็เล่นอยู่ช่วงเวลา bonus time เหมือนเดิมนะครับผมนะ ช่วงเวลาห้าโมงเช้า ตามเวลากินแกบ <coughs> กินแกบได้กูปะเนี่ย โอ้โห บ่ซื้อก็ดีกว่านะครับผมดูดิ ดูดิ โอ้โห โอ้โห อุ้ยชิงอืมสามบาทเจ็ดห้าโอ้โหอุ้ยแปดนอนมาสวยไปน้องต่อนะครับผม สองบาทซอยชีวิตบ่เดี๋ยว โอเคสวย อย่างนั้นแหละครับผมเอ้ย เบิดแท้ๆนะครับผมนะคิวมาจังสันละสวย ยังไง บ่ลงต่อนะ น่าสิเบิดแล้วนะครับผมนะ อุ้ย ยิ้มหาตังอุ้ยอืม เย็นไว้ เรียบร้อยพี่น้องนะครับผมกะ ตามหลักสูตรนะครับผมนะเบิร์ดนะครับผมนะโอ้โห นี่ต้องมีรอบแก้มือแล้วครับผมนะเดี๋ยวอีพีหน้ามาแก้ใหม่กันแล้วกันนะครับผมกะโอเคพี่น้องนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe นำกันแล้วกันนะครับในพี่หน้าเรามาเจอกันใหม่ก็แล้วกันนะครับผมบ๊ายบายนะครับผม